ETF ปันผลรายเดือน เจ พี Morgan Ultra Short Income ETF ตัวย่อ JPST นะครับ JPST เนี่ยมีสินทรัพย์ภายใต้การบริหารจัดการอยู่ที่ สามหมื่นหกร้อย ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ มีค่าใช้จ่ายกองทุนอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ มีอัตราการปันผลอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ มีการจ่ายปันผลรายเดือน ตัวกองทุนจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันสิบเจ็ด ปัจจุบันถือสินทรัพย์อยู่ทั้งหมด แปดร้อยหกสิบหก ตัว กองทุน JPST จะลงทุนในตราสารหนี้ระยะสั้นมาก ซึ่งประกอบด้วยตราสารหนี้ภาคเอกชน ที่ออกโดยบริษัทเอกชนที่มีความน่าเชื่อถือสูง ที่เป็น Investment Grade ครับ แล้วก็ตราสารหนี้รัฐบาล Government Bond แล้วก็ตราสารหนี้ที่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน ก็คือ Asset Backed Security แล้วก็พวกตราสารหนี้ที่มีสินเชื่อเป็นหลักประกัน สำหรับสัดส่วนรายได้ของ JPST นะครับ ก็ได้มาจากกำไรส่วนต่าง แล้วก็ดอกเบี้ยรับของพันธบัตรหรือตราสารต่างๆ ที่ทางกองทุนถืออยู่นั่นเองครับ แนวโน้มในการจ่ายปันผลของ JPST นะครับ ก็จะมีการจ่ายต่อเนื่องมาทุกเดือน ก็จะมีการโดนปรับลดปันผลก็เป็นในช่วงโควิด เหมือนกับหลายๆกองทุนที่ เจอมา แล้วก็หลังจากนั้นก็ยังทำการจ่ายได้ต่อเนื่องทุกเดือนมาจนถึงปัจจุบันครับ สรุปนะครับสำหรับกองทุน JPST เนี่ยเหมาะสำหรับนักลงทุนที่ต้องการผลตอบแทนรายเดือนที่มากกว่าการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลโดยตรง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้มีความเสี่ยงมากจนเกินไป ถึงแม้ว่าตัวกองทุนนี้จะมีความผันผวนของราคามากกว่าการลงทุนในกองทุนพันธบัตรรัฐบาลโดยตรง แต่ก็ยัง มีความเสี่ยงที่น้อยเมื่อเทียบกับความผันผวนของราคา กองทุนหุ้นหรือกองทุนตราสารหนี้ระยะยาวนั่นเองครับ